มาแล้วสดสดร้อนร้อนๆมนต์สิทธิ์คัมภีร์โพสต์โชว์ลอตเตอรี่ที่ซื้อมา ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ เรียกได้ว่าเจ้าพ่อมาเองเลยนะครับ บอกว่าถ้าซื้อน้อยถ้าถูกก็ถูกนะครับ ตัวเลขที่ให้ดูนะครับแอดก็จะขออ่านเป็นเลขท้ายแล้วกันนะครับ ก็จะมี เจ็ดห้าเจ็ด นะครับ ตามที่มองเห็นเป็น เก้าสี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็ สี่สี่ศูนย์ นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม